คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเธอคนนี้ค่ะเป็นคุณแม่สุดสตรองนะคะทั้งสวยทั้งเก่งค่ะสำหรับสาวแพทณปภาตันตระกูลนะคะต้องบอกว่าเธอเองเนี่ยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เสน่ห์แรงมากๆจริงๆค่ะเป็นอีกคนหนึ่งในวงการที่เสน่ห์แรงที่สุดเลยนะคะมีหนุ่มๆเข้ามามากมายขายขนมจีบอยู่ไม่ขาดค่ะแต่ล่าสุดนะคะต้องบอกว่าสถานะตอนนี้เนี่ยกำลังมีการคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึง14ปีด้วยกันโดยครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่แพทเองก็ออกมานั่งเปิดใจเล่าถึงเรื่องราวความรักให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะในรายการซานิเบาได้เบาค่ะและต้องบอกว่ามีช่วงหนึ่งของรายการสาวแพทเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าความรักที่ผ่านมาเนี่ยความรักคือด้วยความที่รักมากแล้วก็รักมีหลายรูปแบบเลยตั้งแต่ที่เรียกว่าไฮโซก็มีคนจนบ้านๆก็มีจะเอารถอะไรแพทนั่งมาหมดแล้วตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่านั่งรถ Ferrari อยู่ดีๆเนี่ยแล้วก็ไปนั่งเวฟ125จากไฮไฮแล้วก็มาเลือกเบเบเพราะว่าใจล้วนๆเลยใจมันบอกว่าใช่ใช่ปุ๊บก็ไปเลยใช้แบบว่าจุดๆๆนำทางเข้าไปเลยและมันก็ทำให้แพทรู้ว่าต่อให้เป็นระดับไหนสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อยู่ดีตอนที่คบกับไฮโซเนี่ยแพทก็คิดว่าแพททำตัวไม่ถูกนะแพทเป็นคนที่แบบบ้านๆอะไรแบบนี้แล้วก็มีการเล่าถึงเรื่องราวความรักครั้งใหม่นะคะล่าสุดบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนนี้อายุห่างกันถึง14ปีเขาขอให้เปิดตัวทุกวันจนแบบเรารำคาญอ่ะคือเริ่มต้นแพทเนี่ยไปดูรายการรายการนึงทรงมันได้แล้วเขาเป็นเด็กเรืออยู่บนเรือยอชต์เขาทำแบบที่ภูเก็ตด้วยมันเป็นเหมาะกับน้าป่ะแต่กับตัวเองก็ได้เองแล้วก็มีการแอบหัวเราะด้วยนะคะเขาก็บอกคุยแล้วรู้สึกแบบก็ส่งรูปน้องให้ส่งรูปนู่นนั่นที่เดี๋ยวแบบเอาให้เขาดูเขาก็นิ่งเอ๊ะทำไมนะอะไรอย่างงี้ก็เลยบอกว่าคุยกับเราก็ได้งั้นอ่ะตอนแรกก็กะเอาไว้เป็น connection เฉยๆคุยไปคุยมา1ปีเฉยเลยแล้วเขาก็ทิ้งงานที่แบบภูเก็ตมาอยู่กรุงเทพแบบทิ้งงานไปเลยคือมาอยู่กับเราที่อยู่กับคนนี้นานเป็นเพราะว่าเขาทำทุกอย่างให้ถ้าถอดกางเกงออกได้เนี่ยแพทก็จะเห็นว่ามีแผลกดทับอย่างนั้นอย่างนี้เพราะเขาเป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างจริงๆขนาดละเมอจะกินถั่วและญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ไปซื้อให้แพทเป็นคนที่ชอบคนง่ายๆแต่ว่ารักคนง่ายเช่นเดียวกันกับคนนี้เนี่ยสถานะก็ไม่ได้ให้นะเขาก็อดทนคือแพทเนี่ยไม่ได้ปิดแต่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแค่ไม่ได้เปิดถ้ามันใช่ก็คือใช่และเนี่ยดูหมอมานะหมอเขาบอกว่าแพทจะได้แต่งงาน2ครั้งและเขามีหวังคิดว่าใช่แน่ๆและหลังๆค่ะต้องบอกว่าคุณแพทเองเนี่ยเป็นแม่ที่ไม่รู้ว่าลูกต้องใส่ชุดอะไรไปโรงเรียนอะไรใช่ไหมคะคือผู้ชายคนนี้เป็นคนทำให้ทุกอย่างเลย ทำให้ทุกอย่างดูแลลูกเองเลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะดูแลลูกเองนะคราวนี้ มันมีครั้งหนึ่งคุณแพทเล่าให้ฟังค่ะว่ามีวันหนึ่งทะเลาะกันเขาบอกว่าไม่ต้องละเดี๋ยวจะดูแลลูกเองแล้วกันครูก็เลยมาบอกว่าน้องเรสเนี่ยแต่งตัวผิดเพราะว่าเราไม่จำแล้วไงว่าลูกเราต้องใส่ชุดอะไรเราจำไม่ค่อยจะได้แล้วก็น้อยใจลูกมากคือลูกเนี่ยชอบพูดชอบบอกเขาก่อนตลอดแพทไม่ชอบเลยเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อย happy เท่าไหร่ก็บอกสิเราเป็นแม่ก็บอกเราสิแต่ลูกไม่บอกเพราะว่าแพทห่วงลูกไม่อยากให้ลูกมีแฟนตอนที่เขามาบอกว่ามีแฟนเนี่ยแพทน้ำตาคลอเลยเรสก็เคยแบบเหมือนสนิทกับเขาเวลามีอะไรก็คุยกับเขามากๆแพทเป็นคนที่ห่วงลูกแล้วก็ไม่อยากให้ลูกเนี่ยคุยกับเขามากนัก ถ้าคุยมากเนี่ยแม่ก็จะไม่คุยกับเขาอีกนะ คือเป็นคนห่วงลูกอะนะคะ คือวันนี้เนี่ยคุณแพทเขาบอกเขาเลือกแล้ว วันไหนที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขแล้ว แล้วก็มีการระหว่างนั้นนะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยเคยนวดเท้าให้แพทไหมเขาก็ถามพี่กรณ์ถาม เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเอาจริงๆนะเขากราบเท้าทุกวัน ใครไม่รู้แนะนำแพทห่างกับเขา14 ปีบอกเลยว่าถ้ารักและเคารพอยากด้วยกันนานๆเนี่ยให้เคารพเราเยอะๆ เขาคงไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกราบซะก่อนนอนเลย พรุ่งนี้ดีๆกับผมหน่อยนะครับ เขาก็บอกแพทแบบนี้ โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะสาวแพท